ตอนนั้นเสียเยอะครับเสียไปประมาณ500,000แล้วอะเหมือนแล้วโดนโกงอ่ะ กูแทงเสือมึงออกมังกรมึงแทงกูแทงมังกรมึงออกเสือ ผมไม่ได้มาเอาเงินพวกคุณ
อืม
ผมเอาเงินผมคืน ผมว่ายังไงมันก็รอดเพราะว่าที่เขาไปเอาเนี่ยมันคือสิ่งที่มันผิดกฎหมายถามว่าเนี่ยจับแม็กไปอ่ะแล้วเจ้าของบ่อนไม่จับไปด้วยอ่ะ
อืม
ผมพูดถูกไหม
อืม ถ้าคุณเคยเข้าไปในบ่อนการพนันแล้วเล่นเล่นไปแล้วเสียเงินอะ แล้วมีความรู้สึกว่าเจ้ามือแม่งโกงอะ แบบมันเลวอะคุณก็คงอยากจะแบบว่าจะเอาเงินมันคืนอะแต่ไม่รู้จะทำยังไงวิธีการหนึ่งที่จะเอาเงินมันคืนเนี่ยก็คือปล้นมันเลยดีไหมและวันนี้เนี่ยคุณแม็กอนุสาวรีย์ก็ได้ก่อวีรกรรมนั้นโดยการ จะเรียกว่าปล้นไม่ได้เพราะว่าทำคนเดียวเขาเรียกจี้บ่อนและเพื่อนของเขาเนี่ยก็คือคุณเสือดุสิตก็เคยก่อวีรกรรมในการที่จี้บ่อนเหมือนกันเรามาฟังวีรกรรมของเขาในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเป็นเพื่อนกับคุณแม็กมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับ
คุณเคยติดคุกด้วยกันมา
ใช่
ติดตอนนั้นคุณแม็กเขาติดคุกในคดีอะไร
แม็กน่าติดคดียาเสพติดมั้งครับ
แล้วคุณนะ
ผมติดร่วมกันพยายามฆ่าทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสครับ ตอนสมัยเรียนครับ
พยายาม โอเคคุณกับแม็กอยู่ในบ้านเดียวกันที่คุก
ใช่บ้านพระนคร
บ้านพระนครก็สนิทกันพอสมควร
สนิทกันครับสนิทกันครับเตะบอลด้วยกันอะไรด้วยกันครับ
ออกจากคุกมาก็ยังติดต่อกันอยู่
ออกมาในคุกก็จะเจอกันตามที่เที่ยวสถานบันเทิงก็ยังสนิทกันอยู่
ไปบ่อนด้วยกันไหม
ไม่เคยครับ
แม็กเขาไปบ่อนคนเดียว
ใช่
ส่วนใหญ่เขาเล่นได้เล่นเสีย
แต่ ที่เห็นมาก็เห็นก็เขาก็บอกว่าเขาเสียอย่างเดียวนะ
เออแล้วคุณเสือเล่นด้วยไหม
ผมเล่นผมเล่นจนผมเสียเยอะผมเสีย
16
16 ล้าน เสียเยอะ มาก
คุณเคยเสียการพนัน16 ล้านเอาเงินมาจากไหนมาเสียตั้ง16
ใช่
ล้าน
คือตอนนั้นน่ะ ผมอ่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมีเงินขนาดนี้นะ
อืมอืม
ผมเคยไปเล่นพนันอย่างนี้แหละตอนนั้นผมยังไม่ดัง
เออ เออเออ
แต่พอผมปล้นบ่อนเสร็จปุ๊บมี คนติดตาม
อืมอืม
แล้วผมก็ชอบช่วยเหลือสังคมอะไรประมาณเนี้ย
เออ
แล้วรายได้มันก็มาแบบว่าจากการขายพระ จากการรีวิวอะไรต่างๆผมก็เป็นเงินสะสมมาอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นได้มาก็ประมาณ10 ล้าน
เออ
แล้วก็เงินตัวเองมีอยู่6 ล้าน
หลังจากนั้นก็ไปเสีย
ก็ยังไปเล่นอีก
อืม
ทั้ง หลังจากที่ผมปล้นบ่อนแล้วที่รับปากว่าจะเลิกแต่ยังกลับไปเล่นอีก ก็หมดเหมือนเดิม
16 ล้านนี่เสียในคืนเดียวป่ะ
เปล่าครับเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเสีย16 ล้าน
ใช่
หลังจากเสีย16 ล้านเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเลิกเล่นเลย
ก็ปฏิญาณตนว่าเลิกเล่นตลอดชีวิต
ทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นเลยครับ
โอเควันที่เกิดเหตุของคุณแม็กเนี่ยแม็กโทรศัพท์มาหาทางเสือ
ใช่
โทรมาบอกว่า
ตอนเที่ยงคืน
อืม
เพื่อนจะให้ผมทำไงเพื่อนจะมอบตัวใช่ไหม บอกเพื่อนมอบตัวดีกว่าแต่ถ้าเพื่อนไม่มอบตัวนะ มันจะงานใหญ่นะเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็พูดไป
อ๋อบอกเขามอบตัวเพราะถ้าเขามอบตัวเขาอาจจะตายได้
ใช่ถ้าไม่มอบตัวอาจจะหายได้อะไรประมาณนี้
โอเคแล้วคุณได้ถามเขาไหมว่าทำไมจริงๆเขาไปปล้นหรือเขาต้องการอะไร
ที่เขาสัมภาษณ์อ่ะ เขาไม่ได้บอกอะไรผมเลยนะแต่ที่เขาสัมภาษณ์ออกสื่อเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีเรื่องกับกาด แล้วจังหวะวิ่งผ่านไปตรงนั้นพอดีเขาก็เลยฟ้าเงินตรงนั้นมาด้วย
เชื่อไหม
ผมว่าผมไม่เชื่อหรอกผมว่ามันน่าจะไปเอาเงินคืนมากกว่า
อืมคิดว่ามันจะเอาเงินคืนมันเอาเงินไปแค่260,000เองใช่ไหมในบ่อนน่ะ
ใช่แล้วเขาเสียเป็นล้านนะ
เขาเสียไปล้านทำไมเอาแค่260,000อะทำไมเอา
ก็มันมีอยู่แค่นั้นไงพี่น่าเสือ
อ๋อคือถ้าเกิดตอนนั้นที่ความได้ถ้าเงินมีเงินอยู่ในบ่อนมากกว่านั้นก็จะเอามากกว่านั้นคือมันมีแค่นั้นเอง
ใช่มันไอจังหวะที่เขาวิ่งมาโต๊ะนั้นนะมันมีอยู่แค่นั้นพี่200,000 กว่าบาท
แสดงว่าในบ่อนนั้นไม่ได้เล่นด้วยชิปเล่นด้วยเงินสด
ใช่
อืมแล้วหลังจากที่เขาปล้นไปตอนนี้เงิน260,000อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยากรู้
ไม่ทราบครับแต่เขาก็ไม่ได้คืนแล้วก็เห็นเขาบอกเขาไปใช้หนี้หมดแล้วเลยประมาณ
เขาฝาก เขาไปใช้หนี้หรือเขาฝากไว้ที่คุณเสือ
ไม่ได้เปล่าที่ผม
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอเค วันนี้ตอนนี้แม็กเขาอยู่ไหนอะ
อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับรอการประกันตัว
คิดว่าเขาจะรอดไหม
คิดมันอยู่ที่คำให้การเขามากกว่า
คำให้การแบบไหนที่คิดว่าจะทำให้แม็ก
แต่พูดถึงแล้วผมว่ายังไงมันก็รอดเพราะว่าที่เขาไปเอาเนี่ยมันคือสิ่งที่มันผิดกฎหมาย
คือเงินที่เอาไป260,000เป็นเงินผิดกฎหมายแล้วไงอีก
ใช่มันก็ไม่มีเจ้าทุกข์อ่ะ
อืม
ถามว่าเนี่ยจับแม็กไปอ่ะแล้วเจ้าของบ่อนไม่จับไปด้วยอ่ะ
อืม
ผมพูดถูกไหม
อืม เพราะฉะนั้นถ้าจับแม็กก็ต้องจับเจ้าของบอล
เขาบอกว่าบ่อนประเทศไทยไม่มีแสดงว่าแม็กมันไม่ได้ปล้นที่ประเทศไทยไง
อืม เออแล้วแม็กปล้นที่ประเทศไหนอะ
นั่นนะเด็ก
เนอะโอเค
เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าประเทศไทยไม่มีบ่อน
เพราะฉะนั้นคิดว่าไงแม็กก็รอด
รอดยังไงก็รอดครับเพราะของผมเนี่ยของแม็กอะแค่จี้แต่ของผมที่ผมโดนเนี่ยผมโดนปล้นเพราะผมไปกันมากกัน ผมไปกัน4 คน
โอเคเรื่องคุณเก็บไว้ก่อนเอาเรื่องแม็กก่อนคุณคิดว่าแม็กจะรอดรอดนี่คือรอดจากการติดคุก
ใช่
แต่จะรอดจากการโดนตำรวจหรือเปล่าที่ทำให้เขาโดนเด้งไป
ตำรวจอาจจะจับอาจจะไม่โดนแต่อาจจะโดนแบบ
พวกอะไร
พวกบ่อนพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันออกสื่อแล้วบ่อนเขาก็ไม่กล้าทำอะไรอยู่แล้วครับ เขาจะเอามาเสี่ยงอ่ะพี่เงินแค่นี้ใช่ไหมเงินแค่260,000
เผลอๆก็ไม่ได้เงินบ่อนว่าเป็นเงินคนที่มาเล่น
ใช่เขาจะกับธุรกิจที่เขาต้องพังอ่ะ
เพราะฉะนั้นคิดว่ายังไงแม็กก็รอด
ใช่
ถ้าแม็กรอดเนี่ยคำถามถามว่าแม็กรอดออกมาแล้วสามารถที่จะเดินออกไปเที่ยวตามถนนอะไรไหมหรือต้องเก็บตัวเงียบเพราะว่า จะเกิดอันตราย
ผมก็ว่าก็ใช้ชีวิตปกติอะเพราะมันออกสื่อไปแล้วมีสื่อช่วยอยู่แล้วอะ
ถ้าสมมุติว่า ทางแม็กเนี่ยได้ออกมาแล้ว มันจะเกิดบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่ คือต่อไปนี้กูเข้าไปในบ่อนไหนกูเสียกูจี้หรือกูปล้นแม่งคืนเลย คิดว่าจะเกิดอย่างนั้นไหม
พี่แบบเอาเรื่องจริงเลยไหม
เอาเรื่องจริงเลย
ทุกวันนี้มันก็ยังมีปล้นอยู่ในบ่อนเนี่ยพี่แต่ว่ามันไม่ออกข่าว
คือมีการปล้นกันเกิดขึ้น
ใช่
ฮะหมายถึงคนที่เล่นเสียเนี่ยก็ปล้นเลย
ใช่
แล้วเขาเอาอะไรเข้าไปเอาปืนเข้าไปเหรอ
ใช่แต่ว่ามันปิดข่าวเจ้าของบ่อนเขาเลือกที่จะไม่พูดเลือกจากที่ไม่จะเอากล้องออกมาเผยแผ่ แค่นั้นเอง
นี่เป็นสิ่งที่เพิ่งรู้มาใหม่ว่ามีการปล้นกันเกิดขึ้น หลายๆครั้งก็เกิดขึ้นมา
ใช่
คำถามว่าแล้วมันปล้นกันง่ายขนาดนั้นเลยในกาดมันไม่มีการต่อสู้เหรอ
ผมถามพี่เนี่ยสมมติถ้าพี่ไปเป็นกาดเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เงินพี่อ่ะพี่จะชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับลูกกระสุนเหรอ
ก็ไม่นี่
เพราะลูกกระสุนมันไม่มีตานะพี่ผมบอกให้
เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากาด
พี่เห็นไหมข่าวล่าสุดที่มันยิงกันตายในบ่อน
ทุกคน เออ
นะ ผมเห็นกาดยังไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพราะฉะนั้นกาดก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในกรณีถ้าเกิดมีการปล้นกันเกิดขึ้น
ใช่กาดเขามีหน้าที่เดียวคือค้น
ค้น
ใช่แต่ถ้าสนิทกันแล้วมันก็ไม่ค้น
แสดงว่ากาดมีหน้าที่ค้นว่าใครจะพกอาวุธปืนเข้าไปหรือเปล่า
ใช่
แต่กรณีที่มีปืนเข้าไปเนี่ยแสดงว่าคนที่ก่อการปล้นมักจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับกาด ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่ปล้นอันที่หนึ่งคือคุ้นเคยกับกาดสองเป็นลูกค้าประจำ
ใช่
และลูกค้าประจำนั้นก็คือเสียบ่อยๆ
ถูก
สุดท้ายกูก็ทนไม่ไหวกูก็เลยปล้นแม่งเลย
ถูก
ส่วนใหญ่เขาปล้นแล้วปล้นได้เงินเยอะไหม
ก็เยอะนะพี่มันก็
ก็คือเหมือนแม็กป่ะคือได้เฉพาะไอ้ที่กองอยู่บนโต๊ะ
สี่สาม แต่ถ้าของแม็กกันน่าจะได้ในที่โต๊ะแต่ถ้าของผมเลยเนี่ยเพราะผมไปทุกโต๊ะ เพราะผมไปกันสี่คนผมไปกันทุกโต๊ะ
เอาเรื่องที่คุณปล้นน่ะตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีไหน
3 ปีที่แล้วครับเมื่อ3 ปีที่แล้ว
คุณไปปล้นทำไมคุณไป
วันเดียวกับแม็กเลยวันเดียวกันเดือนเดียวกันเลย
อู้โอเคคุณไปปล้นที่บ่อนอะไร
หลังบิ๊กซีสะพานใหม่
ทำไมถึงไปปล้น
ตอนนั้นเสียเยอะครับ
เสียเท่าไหร่
เสียไปประมาณ500,000นะว่าตอนนั้นผมทำงานเป็นกาด แล้วก็เป็น คนรู้จักด้วยอะไรประมาณนี้คนรู้จักใน Facebook ก็คอยโปรโมทคอยอะไรเงี้ยครับ
500,000เงินของตัวเอง
ใช่เงินเก็บที่รักษาแม่อะไรเงี้ยครับ
มัน โกรธเหรอ
โกรธเดี๋ยวพี่มันเหมือนแล้วโดนโกงอ่ะ กูแทงเสือมึงออกมังกรมึงแทงกูแทงมังกรมึงออกเสือ
เอาคิดเอา
เราคิดว่ามันโกงอ่ะ
มั่นใจว่ามันโกงแน่นอน
เราคิดว่ามันโกงพี่
โอเคตอนนั้นพอเสียปุ๊บ500,000แล้วไงปุ๊บกลับไปคิดแล้ว
ไม่ได้คิดอะไรพี่ก็กลับไปที่ทำงาน
เออแล้ว
กินเหล้าไป2-3 แก้วย้อมใจ
อืม
แล้วก็ไปอีกทีพี่พาน้องไปอีก3 คน
อาวุธคือ
มีปืน
เออ
บีบีกันกระบอกหนึ่ง
ปืนจริงบีบีกันอืม แล้ว
ก็ชักออกมา ผมก็บอกคนที่เล่นอยู่ๆผมก็บอกว่า ผมไม่ได้มาเอาเงินพวกคุณ
อืม
ผมเอาเงินผมคืน
อืม
ผมก็เฉพาะเงินที่เขา ตั้งโต๊ะอยู่ในการพนัน ผมไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นเลยถ้าผมปล้นคนอื่นไปด้วยผมก็ประมาณ10 กว่าล้านได้อยู่เพราะแต่ละคนเนี่ยใส่ทองเข้ามาเส้นหนา
คุณไม่ได้เอา สร้อยทองนาฬิกาของคนที่ไปเล่นเอาเงินเฉพาะที่วางอยู่บนโต๊ะ
ๆใช่ ใช่
ก็เอาทุกโต๊ะเลย
ทุกโต๊ะ
ทุกโต๊ะไปกี่โต๊ะอะฮะ มาตอนนั้นน่ะ
4-5 โต๊ะครับ
ได้ไปทั้งหมด
600,000ครับ
600,000 กว่าบาท คุณได้ไป600,000 กว่าบาทตอนที่คุณไปปล้นเนี่ยกาดที่อยู่ในบ่อนทำอะไร
ก็นั่งคุมหน้าประตู คือผมอ่ะให้น้อง2 คนอ่ะคุมการ์ด
อืม
แล้วผม2 คนอ่ะเดิน
เดินไปเอาเงินเก็บเงิน
ใช่ ใช่
หลังจากเก็บเงินเสร็จก็ออกจากบ่อนไป
เอาอย่างบ่อนก็ไม่มีอะไร
เฉยๆ
เฉยๆใช่แล้วก็ขี่รถขับรถไปกัน4
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คน
เอาแล้วหลังจากนั้นเจ้าของบ่อนเขาโวยวายไหมว่าคุณปล้นเขาวะ
เจ้าของบ่อนไม่อยู่มีแต่ลูกน้องเขาครับ
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ผมก็หนีไงครับ
หนี
ใช่เอาเงินไปให้แม่ พอเอาเงินไปให้แม่เสร็จบอกแม่แม่เนี่ยหนูเอาเงินมาให้แม่แล้วผมก็หยิบเงินก้อนหนึ่งประมาณ 7-8 หมื่นแต่ที่เหลือให้แม่ผมหมดเลยบอกแม่เนี่ยเก็บไว้สำหรับรักษาหนูไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยขับรถออกไปกันพาน้องไป3 คน ผมกะขึ้นไป พม่า
อืม
เพราะผมติดต่อกับเพื่อนผมเรียบร้อยแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
เขาก็โทรหาผม
ว่า
เขาบอกว่า ไปวนในอยุธยารอบนึงแล้วปิดเครื่องซะ
อืม
แล้วขับรถมาหาเขา
อืม อืม
ผมก็ไปขับรถเล่นในอยุธยาแล้วผมก็ปิดเครื่องแต่อยุธยาแล้วผมก็ขับไปหาลูกผู้ใหญ่เขา
แล้วเกิดอะไรขึ้นจากนั้น
ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับเขาผู้ใหญ่เขาก็คุยอะไรเงี้ยว่าปล้นทำไมอะไรทำนองเนี้ย เขาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปมอบนะบอกครับ ผมก็เลยไปมอบ
ไปมอบตัว
ใช่อยู่ในสอนอประมาณคืนหนึ่ง แล้วตำรวจค่อยเอาผมออกมาแถลงทีหลัง
ออกแถลงว่าคุณปล้น
ใช่
และคุณไม่ต้องติดคุกอะไรเลย
ผมก็ไปประกันตัวที่ศาลไงครับคนละ60,000
แล้ว
แล้วก็ขึ้นศาลก็ผมยืนแถลงอะ ว่าผมไปเอาเงินผมคืนอะ ผมไม่ได้ปล้นของใครอะ แล้วที่ผมไปเอาคืนเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดกฎหมาย
อืม
เพราะประเทศไทยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่มีบ่อน
อืม เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่มีความผิดอะไรเลย
ใช่ศาลเขายกฟ้องมีความผิดแค่ พกพาอาวุธปืนทำให้ผู้อื่นตกใจอะไรประมาณนี้เสียค่าปรับคนละ 2,000
เสียค่าปรับ2,000แต่ได้เงิน600,000กลับคืนมา
ใช่ ใช่
คุ้มเนอะ
คุ้มครับ
อืมวันนี้ถ้าเกิดใครที่เสียเงินในบ่อนแล้วคิดจะปล้นคุณจะให้คำแนะนำอะไรกับเขา
อย่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เสี่ยงชีวิตคนเรามันไม่ได้โชคดีเสมอไปนะพี่มันอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมกับแม็กนะ
ทำไมอ่ะเสี่ยงชีวิตยังไงอ่ะ ก็คุณบอกว่าการเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วเพราะเขาไม่กล้ายิงอะไรแล้วเขาไม่
กาดเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วแต่เจ้าของบ่อนนะไม่แน่พี่เข้าใจไหม เจ้าของบ่อนเขามีเงินนะอำนาจเงินนะพี่
เพราะฉะนั้นไปปล้นเงินเขาเขาจะเอาคืนเขาจะเอาคืนทีหลังงั้นคำถามว่าทำไม
ไอ้เงินนะเขาไม่ได้เสียดายหรอกพี่แต่ว่าการที่ไปเอาเงินในบ่อนเขาเนี่ยเหมือนไปเหยียบหน้าเขามากกว่า
อืม
ก็เคยเนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำพวกเยาวชนพวกอะไรอย่าทำตามดีกว่าเชื่อผมคนเรามันไม่ได้โชคดีเสมอไปพี่ อย่างผมนี่ถือว่าโชคดีผมก็แบงค์นี่ถือว่าโชคดีนะ
เอาอย่างคุณเนี่ยเจ้าของบ่อนทำไมเขาถึงไม่มาเล่นคุณ คุณมีผู้ใหญ่คุณ
ก็จังหวะ ผม เข้าไปหาผู้ใหญ่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
แสดงว่าผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยมีอำนาจเหนือเจ้าของบ่อน ใช่ไหม
ก็ระดับหนึ่งครับก็ระดับหนึ่งก็มีแต่เขา
อืม
ไม่ได้เป็นคนสั่งการนะครับ ที่ว่าข่าวออกมาทีแรกเขาบอกว่าผมมีคนสั่งการจริงๆแล้วเปล่าผมไปปล้นเพราะผมตัวผมเองผมโดนผู้ใหญ่ผมด่าด้วยซ้
ว่า
ำว่าทำแบบนี้ทำไมอะไรแบบเนี้ย
วันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เสียเงินจากบ่อนจะคิดจะไปปล้นคุณเสือ
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่าครับอย่าดีกว่าอย่าไปเล่นอย่าดีที่สุด ง่ายๆเลย
แต่เขาห้ามใจไม่ได้อะ
การพนันมันไม่เคยทำให้ใครรวย
แต่เขาห้ามใจไม่ได้อะทำไงอะ
แต่อย่างว่าพี่เศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมล่ะมันไม่รู้จะหาเงินทางไหนมันก็ต้องไปเล่นใช่ไหมล่ะแต่แนะนำว่าอย่าไปเล่นนะดีที่สุด
ตอนนี้บ่อนในเมืองในกรุงเทพเนี่ยมีกี่บ่อน
ผมไม่พูดได้ไหมพี่ประเทศไทยไม่มีบ่อนพี่
เออประเทศไทยไม่มีบ่อน ไม่พูดใช่ไหมเออพี่ไปไม่เป็นเลยวะ บ่อนวิ่งนี่คือยังไงอะ
บ่อนวิ่งก็หมายความว่าตำรวจไม่รู้เห็นไงพี่ตำรวจลงปุ๊บมันก็วิ่งไปที่นี่ทีตำรวจลงปุ๊บมันก็วิ่งไปที่นี่ที
มันคือเล่นที่นี่กี่วันแล้วก็วิ่งไปที่อื่นเหรอหรือว่ายังไง
ก็อย่างเล่นตรงเนี้ย2 วัน
เออ
แล้วก็วิ่งไปอีกที่ อีก2 วัน
ข้ามเสานอกัน
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นตำรวจก็จับมาได้เพราะเป็นบ่อนวิ่ง
ใช่
แล้วพี่ถามง่ายๆแล้วคนเล่นมันรู้เหรอว่าบ่อนนี้มันวิ่งไปที่นี่วิ่งไปที่นี่มันรู้กัน
เขารู้ว่าเขาจะมีลายกลุ่มพวกนี้เขาจะมีลายกลุ่มถ้าบ่อนวิ่งอะนะ
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นว่าบ่อนวันนี้บ่อนเปิดที่นี่บ่อนนี้เปิดที่นี่
ใช่ใช่
ตำรวจไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่มีทางรู้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม รู้จักกับเจ้าของบ่อนไหม
ผมอะ
อืม
ทุกวันนี้นะ รู้ครับ ก็รู้
เจ้าของบ่อนเป็นใครอ่ะ
ไม่พูด
เจ้าของบ่อนใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสีอะไร
สีเทาหรือสี สีกรมท่า หรือสีน้ำเงินหรือมีหลายหลายสี
ไม่ ก็ประชาชนธรรมดาประชาชนธรรมดาแต่มีเงิน
ประชาชนธรรมดาไม่ใช่เป็นตำรวจไม่ใช่เป็นคนเครื่องแบบ
ไม่ใช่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 ครับ
อ๋อเป็นคนธรรมดาที่เป็นเจ้าของบ่อน
ใช่
เพียงแต่ว่าเขารู้
เป็นคนธรรมดาที่มีเงิน
และรู้จักกับคนมีอำนาจ
ประมาณนั้นนะพี่แต่ไม่ใช่คนแต่ไม่ใช่ตำรวจแน่นอนไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทหาร
คุณรู้จักเขาแล้วยังไงต่อ
ก็สนิทกันทุกวันนี้ก็สนิทกันแม้กระทั่งเจ้าของบ่อนที่ผมไปปล้น เก่าก็สนิทกันทุกวันนี้ก็สนิทกันเขาก็เรียกเราน้องอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดถึงอดีตที่ผ่านมาไหม
ไม่พูด
ก็เขาให้อภัยกันแล้ว
ใช่ แต่การที่เราเป็นงั้นเงินเขาไม่เสียดายหรอกพี่เงินเขามีมากกว่า600,000นี่ แต่ตรงที่เขา โมโหตรงที่ว่าเราอะไปเหยียบหน้าเขามากกว่า แล้ว
การปล้นคือการเหยียบหน้าเจ้าของบ่อน
ใช่ เราก็ขอโทษเขา ผิดเราก็ขอโทษพี่
คุณเสือรู้จักเจ้าของบ่อนเนี่ยพอจะเปิดเผยกลโกงของบ่อนให้ฟังได้ไหม
อย่างเสือมังกรเนี่ยนะ
อืมอืม
ที่ผมคุยกับเขาเลยนะ
อืม
เขากินเราได้แน่เนี่ย3 ครั้ง ไอ้7 ครั้งเนี่ยไปวัดดวงเอา
ทำไมอ่ะทำไมเขากินเราสามครั้ง มันมีเทคนิคอะไรเหรอ
มันเป็นเทคนิคของเขาพี่ แต่ถ้าอย่างถั่วเนี่ย ผมว่ามันโกงไม่ได้ มันอยู่ที่ดวงมากกว่าถั่วนะ อย่างถั่วเนี่ย แต่อย่างบางคล่าอย่าง เสือมังกรเนี่ยเขากินเราได้แน่3 ที
จาก10 ครั้งเขากินเราแน่ๆสามที
ใช่7 ครั้งเราวัดดวง อันนี้คุยกับเขาเขาก็บอกเรานะ
เพราะฉะนั้นคุณเสือกำลังจะบอกว่าถ้าจะไปเล่นเนี่ยเราควรจะเล่นถั่วมากกว่าปะ
แต่อย่าไปเล่นนะถั่วอย่าไปรู้จักกันดีที่สุด จริง
คุณเสือเข้าบ่อนบ่อยๆเนี่ยเคยเห็นเนี่ยเคยเห็นคนที่แบบว่าเชียงชีพหายไปป่วงมะ
ก็มีผมก็เห็น
ใคร
แม้กระทั่งตัวผมเองนี่ไงพี่
ที่เสียไป16 ล้าน
ใช่
เคยเห็นคนที่เสียมากกว่านั้นมะ
มันก็มีคนที่เสียร้อยกว่าล้านก็มีอะไรเงี้ยทุกวันนี้
คุณรู้จักเขามะ
ก็รู้จักครับเมื่อก่อนเขามีเงินเป็นร้อยกว่าล้านอะไรเงี้ยพี่แล้วก็แบบว่าคนรับหน้าถือตาแต่พอเขาหมดมามันก็เหมือนหมาตัวหนึ่งพี่ คือการพนันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครรวยเลยพี่ผมบอกให้ เล่นแบบว่าสนุกสนานนะได้แต่อย่าไปเล่นแบบไปปักหลักกับมันไม่ได้พี่แต่ดีที่สุดอะคืออย่าไปเล่นดีกว่า
งั้นฝากคุณเสือเตือนเด็กๆแล้วกันวันนี้เด็กวัยรุ่นมันเล่นการพนันเยอะมากที่สำคัญคือมันเล่นออนไลน์ด้วยอ่ะ บาคาร่าออนไลน์อ่ะรู้จักไหม
ใช่ รู้จักครับ
เออจะเตือนเลยพวกเด็กๆมั้งอ่ะ
ก็ไออย่างบาคาร่าออนไลน์เงี้ย
อืม
เรามองให้มันเป็นเกม
อืม
คือเราเล่นแค่สนุกสนานพี่เราอย่าไปจีรังกับมัน เราเนี่ยสมมติเราฝาก100เราก็เล่นแค่100เดียวพอพี่อย่าไปเล่นอะไรไปฝากหมื่นสองหมื่นมัน ยาก เขาไม่แน่จริงเขาไม่กล้าเปิดหรอกพี่ เราเล่นให้มันสนุกสนุกคิดว่าเล่นมันเป็นเกมอะไรประมาณเนี้ยได้ค่าใช้จ่ายเราก็เลิก มันก็มีคนได้จริงใช่ไหมล่ะพี่แต่เนี้ยแต่ถามว่าเราแนะนำว่าอย่าไปเล่นอะดีที่สุด
คิดยังไงคำถามสุดท้าย บ่อนควรจะถูกกฎหมายไหม
ควรจะถูกกฎหมายเพื่อจะเก็บภาษี แล้วเอามานำพัฒนาประเทศพี่ ผมมองถ้าแอบอย่างเงี้ยมันมีผมบอกให้มันมี
เอาเดี๋ยวบอกบ่อนไม่มีในประเทศไทย
มันมีแต่เราพูดไม่ได้ไงพี่ก็ถึงบอกไงว่าประเทศไทยไม่มีบ่อนแต่อยาก ให้รัฐบาลเนี่ย ทำบ่อนให้มันถูกกฎหมายมันจะได้มีชาวต่างชาติเข้ามาเงินมันจะได้หมุนเวียน
บ่อนที่ถูกกฎหมายในความหมายของคุณเสือควรจะเป็นแบบไหนเป็นแบบคาสิโนเหมือนมาเก๊าหรือยังไงดูหราอย่างนั้นปะ
ก็อาจจะเป็นแบบมาเก๊าหรือ แบบปอยเปตหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าคนไทยมันโลกสวยพี่ พูดยาก
คือ
วัฒนธรรมเขาเยอะประเทศไทย
อืม
โลกเขาไปถึงไหนแล้วพี่
อืมอยากงั้นคำถามสุดท้ายคุณเสืออยากจะบอกกับคนที่เขาต่อต้านการที่จะมีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายบอกเขาไป
ทุกวันนี้ประเทศมันก็แย่อยู่แล้วผมพูดถึงตามหลักความเป็นจริงเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหม ถามว่าถ้ามีบ่อนการพนันเนี่ยชาวต่างชาติเขาเข้ามาเล่นเนี่ยพี่เงินมันหมุนเวียน รัฐบาลเก็บภาษีเอาเงินไปนำพัฒนาประเทศผมว่ามันดีกว่าต้องมาแอบอย่างเงี้ย จริงไหม แอบมันพี่ก็รู้ว่ามันมีถูกไหมอ่ะพี่รู้ไหมล่ะ
ดู
ใครๆก็รู้ว่ามีแต่ก็มันก็ไม่มีใครกล้าพูดเพราะพูดไปมันก็เข้าตัวเอง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมล่ะพี่ อย่างเงี้ยผมว่าเปิดให้มันถูกกฎหมายดีกว่า
อืม และคำถามอีกคำถามสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแม็กมั้ง ถ้าแม็กออกจากคุกอะ
ก็ อยากผมว่าแม็กก็อาจจะเป็นแบบว่า อาจจะออกมาอาจจะปรับตัวอะไรแบบนี้น่าจะปรับตัวเพราะว่า น่าจะมีคนติดตามเพิ่มอะไรประมาณนี้พี่เพราะว่าคนไทยชอบอะไรแปลก
ถือโอกาสรีวิวสินค้าเลย
ๆถูก
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณคุณเสือดุสิตมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เรื่องจริงๆแล้วคุณเสือดุสิตนี้เขาพูดเรื่องถูกนะเรื่องการบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายผมก็เห็นด้วยนะครับว่าอะไรที่มันผิดกฎหมายก็เอามาให้มาอยู่บนโต๊ะแล้วก็จัดการหาวิธีคุมมันจัดการควบคุมมันดีกว่าที่ปล่อยให้มันอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็มีกลุ่มบางพวกที่ได้ประโยชน์ได้เงินจากมันซึ่งคิดว่าเราควรจะ พูดกันเรื่องนี้กันแบบตรงๆ และอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆถามได้จัญครับผมกลับมาเจอหน้าท็อปอีกแล้วนะครับวันนี้ใครที่อยากจะผิวพรรณสวยผิวพรรณเรียบเนียนนะครับผิวพรรณดูมีน้ำมีนวลนะครับวันนี้ท็อปมากับตัวช่วยตัวนี้ครับผมนี่เลยมิยูสุครับคอลลาเจนไตรเปปไทด์แท้ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมรสชาติอร่อยนะครับหวานหอมกลิ่นส้มยูสุนะครับเพราะว่าผสมส้มยูสุเข้ามาด้วยนะครับต้องบอกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีปัญหาเรื่องไขข้อนะครับก็สามารถทานตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้ยังจะช่วยในการเสริมสร้างไขข้อกระดูกด้วยนะครับผมที่สำคัญหลายๆ คนมองว่าการกินคอลลาเจนมันกินยากนะครับมันกินยากเพราะว่ามันมีกลิ่นคาวเพราะว่าเมื่อก่อนท็อปก็เป็นเหมือนกันเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่เวลากินคอลลาเจนเนี่ยแทบจะบอกอ้วกแทบพุ่งเลยนะฮะแต่ว่าพอมาเจอตัวนี้ครับมิยูสุตัวนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยครับเพราะว่ารสชาติหอมหวานทานง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผสมกับส้มยูสุนั่นเองแหละครับดูครับสี นี่เดี๋ยวกินให้ดูเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆว่าผมโม้ใช่ไหมล่ะนี่ อยากกินใช่ไหมว้าว กินหอมด้วยนะ เอาอีกไหมล่ะ ต้องบอกว่าทานง่ายจริงๆเลยนะเพื่อนๆเขายังรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนไม่ได้กินคอลลาเจนนะครับแต่ว่าเหมือนแบบว่ากินน้ำส้มทั่วๆไปนะครับผมเพราะว่ามันรับประทานง่ายนะครับมิยุสุนะครับผมราคากล่องละ800 บาทนะครับวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆรายการถามได้จัญเลยนะครับ3กล่องวันนี้นะครับผม เอาไปเลยเพียง999 บาท จากปกติ 2,400 บาท เราไม่ขายครับ วันนี้เราจัดโปรให้พิเศษให้กับเพื่อนๆ รายการถามได้จัญเลยนะครับ แบบน่ารักน่ารักเลย 3 กล่อง 999 บาท เท่านั้นเองนะฮะ อย่ารอช้า ถ้าคุณอยากผิวสวย คุณอยากดูดี ให้มิยูสุช่วยคุณนะครับผม